จอบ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 เฮ้ย
เฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊กทำอะไรอยู่อ่ะจอบจอบอยู่นั่นแหละ
โอ๊ยจอบจอบคือตอนนี้นะพี่กุ๊กกุ๊กกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้เราจะไปบินโดรนตามล่าปีศาจจอบจอบจอบเสือฮูรา มันเป็นปีศาจ brainrot อะที่แบบรูปร่างหน้าตาเหมือนเอกสารหรือว่ากระดาษ A สี่ แล้วก็มีตาที่โปนนะคะมีฟันมีรูปร่างหน้าตาแล้วมันก็ถือไม้
อุ้ยเป็นญาติกับตุงตุงหรือเปล่าเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
อาจจะเป็นญาติกับตุงตุงแต่มันไม่ใช่ตุงตุงตุงsahurนะคะมันคือจอบจอบsahurนะคือมันน่ะจะไล่ตีคนในสำนักงานแห่งนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันน่ะรู้ว่ามีใครเกเรในการทำงานหรือว่าแอบโดดงานนะคะมันก็จะไล่ทุบไล่ตีหรือไล่ทำร้ายจนบางรายโคม่าหรือเดสมอเร่ไปเลยเดสมอเร่ก็แปลว่าอย่างเงี้ยน่ากลัวมากวันนี้เราก็เลยจะไปบินโดรนที่สำนักงานตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไปสำรวจเอ้ยไม่ใช่พิสูจน์ไอ้ตัวตัวจอบsahurไป ไปทุกคนสำนักงานตรงนี้นะคะมีรถที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอคนหนึ่งที่แอบโดดงานหรือเปล่าเพราะตอนนี้เป็นเวลาทำงานนะคุณจะออกมาแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณออกมาแบบนี้คุณจะเจอปีศาจจอบ <gasps> มันโผล่มาแล้วไอ้ปีศาจจอบจอบsahurทุกคนลองซูมเข้าดูหน้ามันตามันปากมันแล้วมันก็ถือไม้มีแขนมีขาน่ากลัวมากเดี๋ยวนะ คนนี้แอบโดดงานออกมาด้านนอก เรามาดูกันว่ามันจะทำอะไรกับคนคนนี้พี่กูว่าคนนี้ไม่ปลอดภัยละนะจุดๆเนี้ยคือไอปีศาจจอบจอบsahurนะถ้าถ้ารู้นะมันคือมันมีไม้อะไอไม้มันเนี่ยแหละคือแบบโหดมากมันตีไม่ยั้ง อ่ะมาดูกันให้แต่ถ้ามาเข้าไปในตึกนี้เราจะมองไม่เห็นแล้วนะ อ๋อผู้ชายคนนี้ก็แค่เข้าไปซ่อมรถ อยู่ข้างในตึกโอเคโอเคเขาแค่ไปซ่อมรถนะทุกคนนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้จะเข้าไปทำโดดงานโอเคโอเคนึกว่าโดดงานแสดงว่าถ้าไม่โดดงานจอบจอบsahurก็จะไม่ทำอะไรไปไปไปเราหลบมุมนิดนึง ไปไปกันต่อทุกคนตอนนี้นะเราจะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอคนหนึ่งที่เดินออกมาสองคนเหมือนจะหนีออกจากงานแบบเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะคุณจะหนีออกจากงานไม่ได้คือตอนนี้นะมันยังเป็นเวลาทำงานอยู่นะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าคุณออกมาในเวลาทำงานนั่นไงจอบจอบsahurมาแล้วเฮ้ยทุกคนจอบจอบsahurมันมาคือมันโผล่มาตรงนี้แล้วมันก็ทุบตีคนระเบิดปั๊บ
โหดมากพี่กุ๊กกุ๊ก
พลังของมัน พลังของมันโหดมากโหดแบบคนนี้หนีออกจากงานไม่ได้แล้วเดสมอเล่ตายม่องต้องไปเลยเฮ้ยทุกคนโคตรโหดอะเฮ้ยไอ้เจ้าsahurนะไม้มันสามารถตีให้เป็นระเบิดได้ รถไหม้ไปเลยครับ รถไหม้รถพังไปเลยเออนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าโดดงานเหมือนการเรียนนะเราก็ห้ามโดดเรียนนะเพราะถ้าเราโดดเรียนเนี่ยมันก็จะโดนเอ่อปีศาจครูครูครูsahurมาตีแหมใช่หรือเปล่าเออไม่รู้อะมาดูกันต่อทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะพี่ก็ตามเฮ้ยเดี๋ยวนะรถคันนี้เป็นรถอีกคนที่กำลังจะหนีโดดงานเหรอเฮ้ยไม่ได้ละเฮ้ยคุณจะมาหนีโดดงานแบบนี้จอบจอบจอบsahurจัดการไปเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเราเป็นพวกเดียวกับไอ้ปีศาจเหรอไม่ได้สิทำร้ายคนไม่ได้นะเราเขาอาจจะมีเหตุผลที่เขาจะต้องโดดงานหรือเปล่าเขาอาจจะแบบว่ารีบกลับไปเยี่ยมคนที่บ้านคนที่บ้านอาจจะเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้เฮ้ยเราก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยแต่ว่าณจุดๆนี้นะเราก็เอาใจช่วยให้เขารอดปลอดภัยด้วยนะทุกคนนะเฮ้ยนี่ไงทาง ทางออกประตูโรงงาน มันจะโดนทุบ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 โอ้โหทุบไม่ยั้งทุบไปสี่ห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเอาไม่ใช่เกินเฮ้ยทุกคนมันไปทุบด้านหน้าหรือเปล่า <gasps> ทุบจนรถกระเด็นไปถึงนอกโลกไปเลยอันนี้พี่กุ๊กเติมนะคะเฮ้ยคือทำอย่างนี้นะคือน่ากลัวมากทุกคนไอ้จับจับเฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะ เอาไม่ได้การละเดี๋ยวเราต้องตามนะคะมันอาจจะเห็นเหยื่อรายต่อไปนะคะเฮ้ยที่ทำงานนี้ทำไมคนถึงแบบโดดงานกันเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวนะผู้ชายคนนี้จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของไอ้ job job sahur หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะเอ่อไอ้เอ่อตรงสำนักงานตรงนี้นะคะคือมีคนประมาณสามล้านแปดแสนคนที่อยู่ตรงนี้นะเราก็ไม่แน่ใจว่า job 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 sahur มันจะ เฝ้าระวังคนโดดงานได้ทุกคนหรือเปล่าคนนี้เป็นคนดำๆหน่อยเอาไม่ใช่เขาใส่ชุดดำแล้วก็เป็นผู้ชายที่เป็นผมยาวนะคะเขาจะเดินไปไหน เฮ้ยเราเอาใจช่วยเขาเราเราตามเขาดีกว่าทุกคนเราตามดูเขาแบบว่า จับตานะคะจับตาดูเฮ้ยตื่นเต้นมากนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องตามดูตามแลเขาเลยนะเพราะว่าเขาเดินออกมา <gasps> จับจับจับซาฮูรามันโผล่มาแล้วทุกคนมันมา วิ่งตามเขามาข้างหลังวิ่งหนีวิ่งหนีไหมจะทันไหมจะทุบทันไหมคุณจะหนี <gasps> คุณหนีไม่ทันคุณเลือดกระจุยไปแล้วตายแล้วทุกคน เจ้าเจ้าซาฮูราทุบคน เฮ้ยแล้วมันก็วิ่งออกไปแล้ว ทุกคนดูท่าทางที่มันวิ่งออกไปนะมันไม่ใช่วิ่งธรรมดานะคะคือมันเดินแบบสง่าองอาจเฮ้ยพี่กุ๊กรู้แล้ว พี่กุ๊กว่ามันต้องเป็นแบบวิญญาณของอันนี้แน่เลยเป็นวิญญาณของผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทที่เข้ามาอยู่ในกองเอกสารเพราะตายคากองเอกสาร นี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยแบบทำร้ายคนนะทุกคนไปมาดูกันอันนี้เราเฮ้ยเราเจอคนอีกคนหนึ่งที่เดินอยู่ด้านนอก ไม่นะ จะทุบไหมจะทุบหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคะคือคือแต่ว่ามันเป็นปีศาจไงความรุนแรงของปีศาจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยนะเฮ้ย มันวิ่งตามผู้ชายคนนี้อยู่มันกำลังจะวิ่งตามผู้ชายคนนี้ซึ่งผู้ชายคนนี้กำลังไปหลบที่หลังรถกระบะ เฮ้ยทุกคนคือตอนเนี้ยเราเอาใจช่วยผู้ชายคนนี้มากเพราะว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาเดินเหมือนไม่ได้จะหนีออกจากงานเลยนะเหมือนเขาจะเดินตามหารถของเขาเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ อ่ะเราดูแล้วกันเราตามดูผู้ชายคนนี้แบบว่าระยะใกล้ชิด ไปทุกคน เหมือนเขา เดี๋ยวนะหรือเขาไม่ใช่ คนงานหรือเขาจะเป็นโจรนะ เออไม่แน่ไม่แน่ทุกคนเรามาดูกันถ้าเขาไม่ใช่โจรนะคะเขาก็น่าจะได้รถแล้วนะคะตอนนี้เหมือนเขากำลังหารถเพื่อที่จะโจรกรรมหรือขโมยหรือเปล่าไม่หรอกมั้งหรือเขาเป็นคนแค่โดดงานคนทั่วไปมาไม่ได้การละเราต้องมาดูกันนะคะคือพี่กุ๊กก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้นะเฮ้ยเขาเดินไปเดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้เจ้าเจ้าเจ้าซาฮูรามันหายไปไหนก็ไม่รู้เราไม่สามารถเห็นไอ้เจ้าเจ้าซาฮูราได้เลยเนี่ยไปทางขวาดูสิ เฮ้ยไอ้ปีศาจมันหายไปไหนเว้ย เอ้า เดี๋ยวนะถ้าปีศาจหายแบบนี้แสดงว่า เฮ้ยพี่กุ๊กรู้สึกว่าขวาร้ายซ้ายดิเฮ้ย มัน attack โดนเรามา